เอาละสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเรากลับมาอยู่กันในเกม Marvel Rivals กันอีกแล้วแหมแล้วก็ part นี้แน่นอนเราจะเล่นตัวของกัปตันอเมริกัน อ๋อกัปตันอเมริกันไง <laughs> กูคิดได้ไงวะ โอเคไปครับแหมเขย่ากันก่อนก่อนไปเล่นเขย่าแล้วไปดูแอนิเมชันกันเลย โหท่าขว้างโล่แม่งเท่จัด เฮ้ย เอาว่ะ โหสุดยอด โหและความยากระดับสามดาวเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย ก็อาจจะถือว่าเป็นตัวที่เล่นปกติป่ะเออไม่ได้ง่ายนะครับ Venom หนึ่งดาวเอง <laughs> แปลว่าอันนั้นคือง่ายสุดแล้วเหรอก็โอเคครับผมแหมผมอาจจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วก็เวลาสักนิดหน่อยนะครับผมในการขอบคุณนะครับ สำหรับการ ติดตามตอนนี้ผู้ติดตามเราแหมครบ ห้าห้าห้าคนพอดีไง <laughs> เป็นตัวเลขแห่งความสุขใช่ไหมเออก็โหผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยมันซาบซึ้งจริงๆนะครับผมที่ ทุกคนชื่นชอบผลงานของผมแล้วก็คอยติดตามคอยสนับสนุนแล้วก็ คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับผมอันนี้ผมขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ โอ้โหมันเป็นกำลังใจให้ผมได้จริงๆนะเออไม่ได้โม้เลย ขอบคุณมากขอบคุณอีกครั้งแล้วตอนนี้เรา ห้าห้าใช่ป่ะห้าห้าห้าเออ <laughs> เป้าหมายต่อไปขอแบบ เอาแบบหัวเราะให้ดังขึ้นไหมเออห้าสี่ตัวไงห้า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 โอ้โห ขำกันได้บันเทิงเลยไปครับผม แหมไปสนุกด้วยกันไป happy ด้วยกันต่อนะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วชื่นชอบยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ผมด้วยนะครับไปครับผม let's go เอามาเลย
Make all the difference.
แหมก็ต้องเป็น
Freedom's an idea that will never die.
กัปตันสิ เฮ้อ กระทะ <laughs> กระทะติดดาวตา โคเรียคิงไหม คิงเรียโคดีกว่าเออเฮ้ยมาอันนี้มัน team up ก็คือเป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นทอ ทอ ตอมสามารถกระหน่ำยิงสายฟ้า เฮ้ยแล้วถ้า boost กัปตันคืออะไรอ่ะกัปตันจะได้รับ boost อ๋อโล่ติดสายฟ้าแล้วเราวิ่งเร็วขึ้นเหรอเฮ้ย น่าสนใจเอาทอมาได้ไหมเพื่อนขอทอ
I was always meant to be a soldier.
มา ไปครับ ก็คือ skill แล้วนะครับผมแหมอย่างแรกเลยโคตรคล่องตัวนั่น คือ shift
They'll be coming in thirty seconds.
กด shift คือจะวิ่งวิ่งได้ตลอดนะครับไม่มี
Stay strong.
cooldown เลยโอ้โห แน่นอนแล้วก็การกดคลิกขวานะครับผม แน่นอนเป็นการตั้งโล่โอ้โหแล้ว
We have to save the world.
วิ่งไปอย่างนี้ได้ไง
Not the first time, won't be the last.
มันจะสะท้อนด้วยนะคือถ้าเกิดว่า
I've tagged a potential hotspot.
ศัตรูเป็นตัวยิงอะไรเงี้ยเออยิงเข้าโล่เราอะ
Yep.
เราจะสะท้อนกลับไปได้นะครับ
We can't lose our advantage.
แล้วกด E จะเป็นการขว้างโล่สะท้อนเฮ้ย
This!
ถ้าเกิดมีหลายตัวมันจะชิ่งด้วย นะ
The battle starts in five,
แล้วก็กด F มันจะเป็นการพุ่งเฮ้ยเออกระแทกไง
four, three, two, one.
แล้วก็มีอีก skill หนึ่งก็คือ spacebar นะครับ
You have to stop them from securing the mission area.
ผม shift แล้ว spacebar กระโดดสูงฮึบมันจะกดคลิกซ้ายอย่ากระทุ้งลง มา
All right, if anyone needs me, I'll be in my iceberg.
เออ skill มันเยอะดีนะ แล้วก็มี cooldown นะครับ ผมอันนี้
That was a joke.
โอเค
I can joke too, you know.
อ๋อแล้ว ก็ ถ้าเรากดตี ถ้าเรากดตีโดนศัตรูประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับผม การโจมตีครั้งต่อไปเราจะเป็นการขว้างโล่ไปนะครับ ขว้างโล่ไปโจมตี เฮ้ยไป เพื่อนไปล้วงแล้ว เพื่อนไปล้วงแล้วเราอยู่เฉยใจแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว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  อ้าวอ้าวเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยกูเด้งกูเด้ง กูเด้งชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เพื่อน <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันบูทว่ะ อ๋อคือใยมันมันฮิวได้เหรอตัวเนี้ย โอ้โหโอเคมา ไปแล้วครับเมื่อกี้เมื่อกี้เราสอนอยู่ไงเออใช่ไหม ไปรอบนี้ไปแล้วเฮ้ย วิ่งอันนี้มันวิ่งแล้วกระแทกได้ปะวะเออไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูไปลุยครับ ไปฝึกมาตาเดียวเองไงเออไม่ค่อยจะนั่นมากนะ ยิง อืมชิ่งไปอืม อือ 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 อืมโอเค อืม อืมเฮ้ยไปไหนแล้วอืม อืมโอเค <laughs> เป็นไงเฮ้ยมันอยู่นะมันอยู่นะ แล้วก็ตรงโล่เห็นป่ะมันจะมันจะมีรีนะครับผม อ๋อแล้วก็กดคลิกขวาตั้งโล่เราจะกดรัวๆไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมพอตั้งแล้วพอเราหุบปุ๊บ มันจะมีรี cooldown ประมาณหนึ่งวิ อ่ะโอเคไป เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะอย่าใช้โล่หมดเราใช้ยามจำเป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เออ <laughs> กูเด้งไงกูเด้งเลย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอา อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฮิวหน่อยเพื่อน โอเคสวยสวยสวยเพื่อนสวย เฮ้ย โอ้โหชิบหายแล้วโอ้ <laughs> ไม่ทัน โอ้โหใจมันแบบใจมันฮิวว่ะ เฮ้ยโกงอยู่นะตัวเนี้ยตัวอะไรวะ มันจะเป็นสายเอ่อ Spiderman ใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันยึดโอเคเพื่อนสวยได้อยู่ได้อยู่ ไปครับโอ้โหเพื่อนไปล้วงตัวบางคือแบบไม่ได้ออกมาเลยอะพวกตัวบางเฮ้ย ulti มา โอเค ulti นี่เหมือนจะเป็นการ buff เพื่อนปะผมไม่ชัวร์เว้ย เฮ้ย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  เอ็กเซมโบ อืออืออือ เฮ้ยเฮ้ย อืออืออือชิบหายแล้ว อือโอเคไม่ตายเว้ยเฮ้ย เด้ง <laughs> กูเด้งไงกูเด้ง เฮ้ยชิบหายแล้วเออ <laughs> เฮ้ยตัวฮิวหายไปไหนวะ เฮ้ยไปไปไปได้อยู่ได้อยู่คุมได้อยู่หนึ่งนาทีเพื่อน หนึ่งนาทีเพื่อนโอเคไปเฮ้ย captain กล้ามขาสุดยอดมากเรากระโดดขึ้นไปถึงปะไม่ถึงเว้ยเฮ้ย เรากระโดดขึ้นไปไม่ได้อีกแล้วใช่ปะ ไอตัวใหญ่นี่มันโกงอยู่นะเนี่ย มา ยิ่งเยอะยิ่งชอบดิเหมือนเดิม อ๋อนี่เอาไว้ฮิวเหรอ อืมตีไปก่อนอืม อืม อืมอืม โหไม่ได้โอ้โห โอเคโอเค เด้ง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 โอ้ยโล่แตกโล่แตก แย่ละแย่ละ เฮ้ยไม่มีใครดูนั่นน่ะอ๋อไม่ไม่น่ามีใครไปมั้งปะ เฮ้ยฮิวหน่อยเพื่อนฮิวหน่อย เพื่อนสนใจกูหน่อย <laughs> เออโอเค เออเออมาดิ เออเอออุ้ยอุ้ยโล่แตกโล่แตกโอเคโอเค กลับกลับกลับ กลับก่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น อ้อมไหมอ้อมไหมอ้อมไหม เจอกระทะทองแดงกูมึงเจอกระทะกระทะทองแดง
These come in real handy.
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้โหสวยเพื่อน เฮ้ยโคตรเอา เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเพื่อนเอามากวู้ เฮ้ย ใสเลย เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยมันอยู่เอาว่ะมาแม่
Get who you're fighting for.
จากเมื่อกี้ กำลังมันกำลังเพลินเลยเฮ้ยฮะเฮ้ยนี่มัน เฮ้ย อ๋อมันด่านของเฮไฮดรานี่หว่า เฮ้ยเราเราเราลองดูว่าโอ้โหมันกระโดดสูงมากเลยว่ะเฮ้ยเชียว แหมกระโดดแล้วมีแบบปุ๊บวับปุ๊บวับสีน้ำเงินด้วยเท่ดีว่ะเออเอฟเฟกต์แม่งสวยจัดว่าง อ๋อคือถ้าไม่ถ้าไม่โดนศัตรูก็คือมันจะชิ่งกลับมาเลยใช่ป่ะท่าเนี้ย ไป โอ้วิ่ง วิ่งแล้วพุ่ง วิ่งแล้วพุ่งได้เฮ้ยไปเลยเฮ้ย ไปเพื่อน โจมตีว่ะอ๋อนี่ยึดฐานแย่งกันยึดฐานเหมือนเดิมหุ้ยโอ้โห ฮัก มันมันเห็นแล้วปะเนี่ย
Some sort of tiny robot coming through.
เออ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  เออเออเฮ้ยมา วู้ เออเออโอเค เฮ้ยตายเลยว่ะเฮ้ยเพื่อนเอาว่ะ ช่วยกันล้วง ช่วยกันตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮักมันเกาะได้หรอ
Done. What's next?
เฮ้ย
Do we even have a plan?
มันเล่นแล้วไม่รู้ เฮ้ยเพิ่งรู้เลยว่ะ กูมันกับการการต่อยมากเลยไง เออมามาดิกันให้ก่อนกันให้ ก่อน
I'll be shipshape in no time.
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมโอดหมดแล้วใช่ไหม เออหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมครับหมดแล้วกัปตันกัปตันเปิดโล่กัปตัน กัปตันเปิดโล่ <laughs> เฮ้ยโอ้โหไม่โดนชิบหายแล้ว มาดิ เออ มึงยิงยิ่งยิงยิ่งยิงยิ่งตายนะเว้ยเฮ้ยเออ เออ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยมันเล่นง่ายดีเว้ยเฮ้ยเออเฮ้ยเพลินดีว่ะกัปตันว่ะ คือมันคล่องตัวดีนะครับกัปตันเนี่ย กว้างไปดิไม่โดนอึดโอ้ยไม่โดน มันหลอยเอ้ยมันแหลมมันแหลมโอ้ยโอเคเพื่อนเอาละ
You've captured more than half of the mission area.
เออเดี๋ยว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 
Keep going.
เฮ้ยฮัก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 แอบล้วง โอเคโอเคโอเค ฮิวไว้เพื่อน มีตัวฮิวแล้วเล่นง่ายเยอะเล่นง่ายขึ้นเยอะ เฮ้ยฮักไปไล่เว้ยเฮ้ยเอามั่งไหม มาดิ อืม อืมมา มาดิ เฮ้ยชิบหายละ Healing Factor Healing Factor เหรอ ฮือ ฮืออือ เออ เอ อ
You're on the wrong side.
ไม่ได้ใช้ท่านี้เลยลืมลืมนี่ไง เฮ้ยเอาว่ะ มึงเสร็จกูละ กูบอกเลยว่าเพลินมาก ถึงมากที่สุด ไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อ๋ออันติเฮ้ย Example อ้าวลอยแหลมแหลมนะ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  เฮ้ยอึ้งอึ้งอึ้ง อึ้งโอ้ยโหไม่ตายแหมเฮ้ยเดี๋ยวเถอะมึง เฮ้ยไม่น่าอันติเลยโอ้โหลืมไม่ได้ดูนะครับว่าเราจะยึดได้แล้วเฮ้ยมันว่ะเฮ้ย เฮ้ยกัปตัน สุดยอด เอาอย่างเรื่องเลยว่ะ
I fight for more than a flag.
เอ อ แต่ตาแรกเรา ไปแบบว่าเล่นไปสอนไปนะครับก็เลยแบบ
I fight for an idea.
ว่าสมาธิ
One bigger than all of us.
นิดนึง แหมพอนี้เราโอเคเรารู้ skill กันหมดแล้วเนาะไป เล่นกันแบบเพลินๆเลยเหมือนเดิม กูบอกเลยว่า
Thirty seconds before you attack.
เมามันแน่นอนตัว นี้
Get ready.
เกาะไม่ได้อ๋อฮักมันเกาะได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเออไม่ได้ไม่ได้ลอง
It's nice and good on our side.
วิ่ง วิชโหชอบมากเลยเวลาตั้งโล่แล้ววิ่งเนี่ย
There's darkness inside all of us, son.
ไปเลย มึงเจอกระทะ
Understanding it is what makes us human.
ตา <laughs> คิงเลีย
You're wise beyond your many years.
โค กู มาเลย ทอดสนุกอาหารอร่อย แน่นอนกูบอกเลยอันเนี้ย
The battle starts in five,
ไปครับ
four, three,
ไปล่อน
two,
ไปล่อนจานกัน
one.
ไป
All you need to do is capture the mission area.
โหแล้วมี ตัวฮิวไง
Got it?
ฮุชไปฮัก แข่งกับกูเปล่า
Times change. People
เฮ้ย อืมคล่องมาก คล่องมาก ไปเลยอ้อมเหมือนเดิมอ้อมหน่อย เฮ้ยอะฮักก็อ้อมไปเฮ้ย สักหน่อยนะสักหน่อยเออเออ มันจะได้แบบว่า
Some sort of tiny robots.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเครื่องไปก่อนไม่รู้อะไร
Area is yours to capture now.
เฮ้ย อะไรวะ เออโอเคสวยเพื่อนเพื่อนคิวหน่อยเพื่อน เฮ้ยอะไรอะ โอเคอ๋อโอเคโอเคโอเคมีคนหลอย
Is yours.
มีคนมีคน อืม อย่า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 กระแทกมั่วๆอย่าตกเออโอเค <laughs> แม่งกูว่าจะพุ่งแล้วกูกลัวตกมากเลยเมื่อกี้ เออดีเลยดีดีดีเฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยแม่งคล่องมากแต่ละท่ามาเลยอุ้ยเพื่อน สุดยอด มาดิ เฮ้ยอืม อืม เฮ้ยเพื่อนคิวหน่อยเพื่อนกลับไปหา กลับไปซบไหล่เพื่อนก่อนเพื่อนโอเค เฮ้ย
That's the boost I needed.
สวย เอา ว่ะ
These come in real handy.
เฮ้ยมันรวบมันรวบรวบได้เยอะเลยนะเนี่ย เออ เออเออโอเค ไปไหนแล้วตัวฮิวโอเค เฮ้ย เฮ้ย เอาฮิวเอาฮิว
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมาดิยิงมาดิ เออกระแทกนะกระแทกนะ เออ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  เออ
We are undefeatable!
เพื่อนฮิวหน่อยเพื่อน เพื่อน เฮ้ยกูแหลมกูแหลม นี่ไงพอแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้ติดหินว่ะ แหมพอกูเก่งหน่อยแล้วกูติดประมาทอีกแล้ว เฮ้ยไปเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 อย่านะอย่านะประมาทนะประมาทนะเราอะ
Area's almost yours!
เพื่อนตายว่ะ ชิบหายแล้ว มีฮักอยู่ ตายไหมกัปตัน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 โอเคกัปตัน แอ็กเซลโบ
I am ready to put on a show!
มาดิ
That's the boost I needed.
เออเออ
You'll have to keep fighting until we have a winner.
เฮ้ยงงกูงงกูตีอะไรกูงง เฮ้ยต้องเอาตัวฮิวไว้เอาตัวฮิวเอาตัวฮิว คอยกันคอยกันไว้ก่อน อืม อืมโอเคโอเคโอ้โห เฮ้ยชิบหายแล้ว แย่แล้ว เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยมันได้ไปแล้วชิบหายเก้าเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตกฝูง เฮ้ยเราแตกวงนะเพื่อนไม่ ต้องสามัคคีสิ เพื่อนใจเย็นรอก่อน รอกันก่อน รอกันรอกัน นี่กัปตัน เรากัปตันมา เฮ้ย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 อะไรวะเออ กูงงกันเนี่ยกูงงกันเนี่ย เออ เฮ้ยโอเคโอเคอยู่ไหน อืม ไปเอามันไหมไปเอามันข้างหลังไหม อืออืออือ
Their team's capture progress. We are undefeatable!
อุ้ยอุ้ย ตัวฮิวไหนเพื่อน ฮิวหน่อย
In the fight.
ฮิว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  เฮ้ยแย่แล้วว่ะแย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะแย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อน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  ฮิวหน่อยเพื่อนฮิวหน่อย เพื่อนฮิว
Hey, I'm right here. Remember?
ไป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  อืมมาดิ
They've almost got it!
เฮ้ยแพ้นะกูบอกเลยแพ้นะ อืมอืมเฮ้ยชิบหายแล้วเออ เฮ้ยเพื่อนไปไหนกันนะมาดิ เฮ้ยเอาว่ะ สวย
The boost I
Keep fighting until we have a winner.
อืมโอเคสวย สวยแพ้แพ้นะเออ เอาว่ะ เอาว่ะ Assemble วู้ฮู้ วู้ เฮ้ยเกือบเกือบ ประมาณไงโอ้โห เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย ยังพลิ้ว แม่แต่ละตัว ฝึกอีกหน่อยกูบอกเลยว่า มันแน่นอนก็โอเคครับผมแหม่เป็นยังไงบ้างครับโอ้โห กัปตันอเมริกัน <laughs> กูชอบจังเลยว่ากัปตันอเมริกันเนี่ย กับกระทะคิงเลียโคของเขาก็โอ้โหสุดมันเลยนะครับถ้าไปฝึกอีกหน่อยนี่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ คล่องแคล่วว่องไวแล้วก็มันเป็นตัวที่ balance ดีนะเออแบบว่าวิ่งเร็วออกท่าได้ต่อเนื่องอะไรเงี้ยเออมันมันมันอยู่นะเล่นรู้สึกเล่นง่ายดีนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับก็สำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นะครับผม อย่าลืมกดให้ผมด้วยโอเคไหมเออกดกันช่วยกันไป ไปให้ถึงฝั่งฝันสนุกไปด้วยกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าหรือว่าเกมหน้าเนาะเออเดี๋ยวลองดูก่อน <laughs> หรือว่าใครมีตัวอะไรอยากให้ลองเพิ่มเติมก็เออลองลองคอมเมนต์ดูนะครับแหมถ้า ยังมันค้างอยู่เนี่ยอาจจะจัดต่อเนื่องเลย <laughs> โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม